อยากกินอ่ะ
อ่ะกิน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 
<laughs> เป็นคำถามเรามองตาต้องรู้ใจแล้วแหละ
ผมยังคิดภาพไม่ออกเลย
งั้นก็มองนี่ที่พี่
สวัสดีกล้องก่อน
เอาสวัสดีครับเอากล้องมาตั้งเมื่อไหร่ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรอ่ะไปอ่ะ เอ้ากระดาษมาอยู่ได้ไงอ่ะ
อะไรครับ นี่ผมไปแล้ว
<laughs> ที่จริงเราอาจจะรู้จักตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ได้ ใช่
อ๋
เราเลยได้เจอกันชาตินี้ไง
อผมลิขิตเหรอครับ
แล้วชาติหน้าเจอไหม
ไม่เจอแล้วครับ ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ทีมงานของเราจะเป็นคนตั้งคำถามให้เรานะครับผมเราก็จะอัดแบบสดๆเร็วๆแบบนี้แล้วสรุปชาติหน้าเจอกันไหม
อืม เจอก็ได้ครับ ทำไมต้องทำหน้าเศร้าด้วยเฮียอย่าเศร้าเจอครับเจอ ไม่เลยมองกล้องนู่น ผมจำชื่อเพลงไม่ได้
เขาไม่รู้เลยอะว่ากล้องตั้งอยู่ตรงนี้
เลย
งั้นก็มองนี่ที่พี่ ที่ดูแลน้องอะอย่างที่เฮียดูแล
อืม ดูแล ดูแลใครครับเฮีย
ไม่ อยากพูด
ดูแลใครครับ
มันรู้กันอยู่แล้ว
ดูแลใคร
อยากได้ จริงๆขนตาเราก็ยาวเหมือนกันนะ
ผมมองยันขนตาเลยเหรอครับ
ใช่ใช่กำลังคิดอยู่
ทำไมผม
หมุยว่าสวยๆตา
ปากนี่
ปาก
เฮียอุ๊ยปากผมเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เวลาทำอันนี้มันเป็นรูปทรงปากที่ตอนทำเงี้ย
อ๋อ อ๋อแบบนี้ทำปากจู
เพราะว่ารู้สึกว่าที่ทำให้รู้จักมากขึ้นแต่ทำน้องหลังใหม่
ขอบคุณเฮียด้วยครับ อืม
เจอกันครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เอ๊ะใจฝั่งนู้น